สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิศว์ครับ นิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกกลับมาแล้วนะครับ นิยายวายต่อไปนี้คือเรื่องอสูรกายเจ้าความรักครับ พาท่านอสูรกายและน้องบลูกลับมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 19 แล้วครับ เรามาลุ้นกันว่า ไอ้คนใจร้ายคนนั้น จะทำร้ายน้องบลูไปถึงเมื่อไหร่กันนะ อสูรกายเจ้าความรัก EP ที่ 19 มีชื่อว่า อสูรกาย ผมจะหนีออกไปให้พ้นจากคนใจร้ายเรามาเอาใจช่วย ว่าน้องบลูจะหนีออกไปให้พ้นจากคนใจร้ายกันได้หรือเปล่า โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับอสูรกาย มันคือตัวอะไร มีใครตอบผมได้ไหม ร่างจริงที่อยู่ในร่างมนุษย์ คือสัตว์ประหลาดที่มาจากโลกอื่นใช่ไหม เป็นยักษ์ตัวเขียวใหญ่ที่สูง2 เมตร หรือว่า เบลอเบลอถอนหายใจจะทำไมหรือ คิดอะไรอยู่ จริงสิ รูฟี่ ฉันมีเรื่อง อยากจะถามนาย เรื่องถ้าเป็นเรื่องเจ้าอสูรแต่ตอบไม่ได้หรอกตอบไม่ได้หรอกนะโอ้รู้ได้ยังไงอะตอบไม่ได้หรอกนะ ลูฟี่ตะเบงเสียงดังลั่นจนผมตกใจ พลัดตกลงจากเก้าอี้ชิงช้า ที่นั่งอยู่ในตอนแรก แขนสั้นๆของเขารีบคว้าผมเอาไว้ แต่ทว่าก็นั่นแหละ ในที่สุด ก็ล้มลงไปด้วยกัน เบลอ เป็นอะไรหรือเปล่าอะ ไม่เป็นไร แล้วนายล่ะ ไม่ ฉันก็ไม่ <laughs> ไม่ จากนั้น เราทั้งคู่ ก็ประสานเสียงหัวเราะกันสดใส นานแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ได้หัวเราะจนสุดเสียงขนาดนี้ หัวเราะอะไรกันเหรอทั้งสองคน อ๋อ แฟรงค์ ลืมไปซะสนิทเลย ว่านาย ก็ยังอยู่ที่นี่ นายไปไหนทำอะไรอยู่ ทำไม ฉันไม่ค่อยเจอนายเลย ฉันทำงานรับใช้นายท่านไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนนายนี่หว่า อีกอย่าง นายก็รู้ว่าฉันต้องตอบแทนบุญคุณของนายท่านที่มีต่อฉัน ยังไงฉันขอตัวก่อนนะ แฟรงค์ถูกเขาล้างสมองจนเกลี้ยงเกลาหมดจด ความทรงจำที่เหลืออยู่เพียงบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวผมเท่านั้น ที่เหลือนอกจากนั้น เขาลืมมันไปหมดเลย คุณกาย ทำยังไงกันนะ แบบเบลอ บางอย่าง ก็ไม่ควรรู้ ไม่ใช่แค่บางเรื่อง ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างต่างหาก จะถือ เป็นเรื่องดีที่สุด อย่างน้อย ก็คุณได้รู้ว่าจะต้องมีชีวิตอยู่ ไปเพื่ออะไรไม่ใช่เหรอ น้ำเสียงเศร้าของผมทำให้ลูฟี่ เอื้อมนิ้วมือป้อมๆของเขา มาวางลงบนไหล่ของผม แล้วลูบวนไปมาแผ่วเบา ผมสัมผัสได้ถึงความจริงใจจากเขา เกิดมาเป็นบลูนะ ดีกว่า เกิดมาเป็นลูฟี่นะ ดีกว่ามาก เลยละ ลูฟี่ และ ลูฟี่ ไม่รู้เป็นตัวอะไร เรามาคุยกันเรื่องอื่นกันดีกว่านะ ยังดีที่บลู ไม่รังเกียจฉัน ที่เป็นตัวประหลาด สัตว์ประหลาดที่ไม่มีใครต้องการ ทุกคนเห็นฉัน ก็ต่างพากันวิ่งหนี มันเป็นร่างอวตาร ที่ไม่เชื่อฟังฉัน แถมยังน่ารำคาญสุดๆอีกด้วย หมายถึงใครกันเหรอ ก็ ไอ้รูคัสไงล่ะ มันแย่งพลังของฉัน ไปยังไม่พอ ยังแย่งชื่อของฉันไปอีก เกิดใหม่มากี่ครั้ง ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม น่ารำคาญจริงๆ เกิดใหม่ งั้นเหรอ ใช่นะสิ หมอนั่นน่ะ ตายมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง น่าเบื่อ และ เหรอ ผมจ้องมองใบหน้ากลมกลึงของเขาแล้วก็ รับรู้ถึงความคับแค้นใจ เบื่อหน่าย เอือมละอา หรืออะไรเทือกนั้นที่เขาพูด เข้าใจว่ารู้สึกอย่างนั้น เพราะทุกอย่างแสดงออกมาทางสีหน้าจนหมดสิ้น แต่ทว่า พูดถึงเรื่องอะไรกัน อยู่มานาน กันขนาดนั้นเชียว แบบนี้ สัตว์ประหลาด มาจากโลกไหนกันเหรอ รู้ไหม ว่าเราอยู่ในโลกใบนี้แหละ อยู่มานานแล้วด้วย แล้วจะอยู่ เป็นอมตะเลยไหม น่าจะอยู่ จนกว่าจะตาย น่าจะอยู่จนกว่าจะตายไป อีกนานไหม นานมาก นานมากเลยแหละ งั้นฉันคงตายก่อนลูฟี่ ไม่ได้นะ ลูฟี่ ไม่ให้บลูตาย ต้องบอกเจ้าอสูร ว่าต้องไม่ให้บลูตาย ต้องรีบไปบอกเขา เดี๋ยวลูฟี่ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมาไม่ต้องไปหรอก ถ้าเจ้าอสูรกลับมาลูฟี่จะรีบบอก ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงไหม ไม่รู้ว่าคุณกาย จะทำได้ยังไง ไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างที่ลูฟี่พูดหรือเปล่า มีใครสามารถห้ามความเจ็บและความตายได้ด้วยเหรอ ถ้าทำได้ มันก็มากเกินไปแล้วไหม ไม่รู้ว่าผมเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีก็ได้ยินเสียงรถของคุณกายแล่นเข้ามาถึงหน้าบ้านแล้ว สรุปแล้วเราก็ไม่ได้แอบทำอะไรพี่เลนอย่างที่เขาคาดโทษเอาไว้ เขากลับมาเร็วอย่างน่าประหลาดใจแถมยังมีแขกหน้าสวยหวาน กลับมาพร้อมกันอีกด้วย สวยมากจริงๆ เกาะแขนพูดคุยกันอย่างสนิทสนม ชาตินี้ เราคงไม่มีโอกาส จะได้ทำอย่างนั้น ได้ยินที่บอกไหม ไปเอาน้ำเย็นออกมา ต้อนรับแขกด้วย ไปสิ อ๋อ ครับ ไม่รู้ว่าผมจะรีบทำตามคำสั่งของเขาอะไร กันนักกันหนา ไอ้คำว่าฮาเร็ม เสมือนคนรับใช้ มันก็ใช้ได้กับผมเสมอ แบบนี้ก็คงไม่ต้องไปหาคำตอบ เอามาจากที่ไหนแล้ว ว่าบลูไดมอนด์มาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร เฮ้ย ทำตัวเองแท้ๆ ผมวิ่งวุ่น ปรนนิบัติรับใช้ แขกหน้าสวยใสคนสำคัญของอสูรกายเสียจนหัวหมุน ในที่สุดก็ได้โอกาสมานั่งพักสักที แอบจิบโกโก้ร้อนกับขนมปังเนื้อนุ่มอยู่คนเดียวอย่างเงียบเชียบ คิดว่าถ้าแขกกลับไปก็คงจะได้นอนหลับพักผ่อนสักที ถึงแม้ว่าตะวันจะเพิ่งลับขอบฟ้าไป ส่งให้ความมืดมิดเข้ามาแทนที่ แต่คืนนี้เมฆหนาตั้งเขาสูง มองไม่เห็นแม้แต่แสงของดวงดาว ความเงียบงันเข้ามาปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ จนรู้สึกเหงาจับหัวใจ ฝนจะตกหรือเปล่านะ ผมพูดพลาง หันกลับไปมองแขกที่อยู่ด้านใน ที่กำลังทำท่าว่าจะกลับ หรือจะค้างงั้นเหรอ ตั้งใจมองดูสักพัก ก็พบว่า แขกกับเจ้าของบ้านกำลังจูงมือกันขึ้นไปยังชั้นบน ผมกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ลงคออย่างยากลำบาก เพราะข้างในลำคอนั้นมีก้อนน้ำตาก้อนใหญ่มาจุกอยู่ จึงได้รีบหลบหน้า หันไปทางอื่นทันที สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงของรูฟี่ เอ๊ะ เหมือนกับว่ากำลังทะเลาะอะไรกับคุณกายอยู่เลย ผมจึงได้รีบหันกลับไปดู แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอลูฟี่ ผมเดินเข้าไปถึงก็รีบประคองตัวก้อนกลมของลูฟี่ ที่ทำท่าเหมือนกำลังจะร้องไห้ พร้อมกับเอ่ยคำถามห่วงใยออกไปกับเขา แต่ทว่าพอคุณกายเห็นหน้าผมเข้า อีกฝ่ายกลับ เหยียดยิ้มหยันที่มุมปากขึ้น ก่อนจะใช้มือข้างหนึ่งของเขา มาบีบเข้าที่แก้มของผม กล้าดียังไง ถึงได้ถามเรื่องชีวิตอมตะกับฉัน อยากได้มันมากงั้นเหรอ ชีวิตอมตะอะไรของคุณเนี่ย นายมันสำคัญตัวเองผิดแล้วลูคัส นายบอกฉันว่าเขาไม่เคยรังเกียจนายงั้นเหรอ ที่แท้เขารังเกียจนายจะตายไป แค่แกล้งทำเป็นรักนายก็เท่านั้น ที่เขาทำเป็นตีสนิทกับนาย ก็เพราะเขาอยากได้ชีวิตอมตะจากฉันไงเล่า นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆหรอก รู้เอาไว้ซะ จริงเหรอ เล็บเลือ ไม่ใช่อย่างนั้นนะลูฟี่ แก้ตัว คิดว่าฉันจะมอบชีวิตอมตะให้คนอย่างนายงั้นเหรอ นายก็เป็นแค่ คนรับใช้ที่อยู่เพื่อใช้หนี้ให้ฉันเท่านั้นแหละ อย่าถามฉันเรื่องนี้อีก ไปให้พ้นหน้าฉันซะ คุณกายผลักผมลงกับพื้นอย่างไร้เยื่อใย แล้วผมก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของลูฟี่ ก่อนที่เขาจะหายวับไปกับตา ผมยังคงอึ้งอยู่ และนั่งจมอยู่กับน้ำตาของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ได้ยินเสียงดังไปถึงข้างในห้องของผมเชียว ขอโทษนะครับ ที่ทำให้ตกใจ ผมแค่กำลังอบรมสั่งสอนคนใช้ในบ้าน ไม่ให้เหิมเกริมอยู่นะครับ อ๋อ เรื่องแค่นี้เอง นึกว่าอะไรซะอีก ตกใจกลัวแทบแย่เลยอะงั้นคืนนี้ ให้ผมปลอบคุณเองนะครับ ได้ยินแค่บทสนทนาระหว่างพวกเขา คงไม่ต้องเดาว่าต่อไปจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมไม่กล้าแม้กระทั่งเงยหน้าขึ้นไปดูภาพบาดตาบาดใจนั้นเลยสักนิด ค่ำคืนนี้มันคงจะผ่านไปอย่างยากลำบากสำหรับผม ตอนที่คิดว่าชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว มันเป็นแบบนี้นี่เองนะ อีกทั้งมันทำให้ผมเริ่มคิดได้ว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปทำไมกัน ท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำซ้ำลงมา ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องกระหึ่มไปทั่ว ผมในชุดของคนรับใช้ของคฤหาสน์อสูรกาย เดินฝ่าพายุที่ซัดสาดเข้ามาปะทะทั้งร่างจนเจ็บร้าว ผมจะหนีออกไปให้พ้นจากคนใจร้ายอย่างคุณจบตอนที่ 19 ลงไปแล้วนะครับ อสูรกายเจ้าความรัก ตอนนี้กำลังดำดิ่งลงไปสู่ความเจ็บปวด เรามาลุ้นตอนต่อไปกันว่า น้องบลูของเราจะหนีไปได้ไกล พ้นจากคนใจร้ายอย่างนายท่านอสูรกายหรือเปล่า โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนรับฟังนิยายเสียงจากช่องนิยายYฟังฟินฟินกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ